ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่สองเป็น
ตอนนี้ออกจากสถานีบางเขนแล้ว อีก สี่สิบ นาทีถึงอยุธยา
ดูกันต่อไปครับ
ตัวโดยสารขึ้นใหม่นะครับ ส่งตรวจด้วยนะครับ ผมมีช่องห้ามาด้วย ต้องรอป่ะเนี่ย ฮะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องแต่งหน้านะ อันนี้ได้เลยนะ
ดูดีอยู่แล้วครับ
เหรอไม่ไม่แต่งหน่อยเหรอเดี๋ยว
โอ้หน้าเนียนกว่าผมอีก
จริงเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เที่ยววิถีไทยเทปแรกในวันนี้นะครับ อย่างที่เห็นไปตอนต้นรายการแล้วว่าเรานั่งรถไฟกันมา แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งจังหวะนี้นะครับเรานั่งรถไฟจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึงที่สถานีอยุธยาแห่งนี้แล้วครับ
ครับ
และที่นี่ครับจุดเด่นคือวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาซึ่งวันนี้ผมกับน้องอ้ำจะพาท่านผู้ชมไปชมหลายวัดทีเดียวครับ จะเป็นวัดไหนนั้นเดี๋ยวตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยครับ ต้องไปทางไหนครับพี่เบน
เนี่ยน่าจะเลี้ยวทางนี้แหละ ก่อนอื่นนะครับเราต้องหาท่าเรือเพื่อข้ามฝั่งไปที่ฝั่งเกาะในของอยุธยาก่อนครับ นะเห็นท่าน้ำอยู่ข้างนู้นละ
ครับ นี่ไงครับถึงท่าเทียบเรือสถานีรถไฟอยุธยาแล้วครับ
ไป นี่แต่ก่อนอื่นเราต้องมาชำระค่าใช้จ่ายก่อนขอบคุณครับคนละห้าบาทนะฮะแล้วก็ข้ามฟากขึ้นลงตรงนี้เลยไหมครับโอเคครับ
อ๋อ นี่ไง
สำหรับคนที่เขา จะเช่าจักรยานจากฝั่งนี้เขาก็ต้องปั่นข้ามสะพาน
ข้ามสะพาน
ด้านด้านหลังนู้นนะเพื่อที่จะ ข้ามไปที่เกาะพระนครศรีอยุธยาแต่เราลัดเราใช้วิธีนั่งเรือข้าม วันนี้อากาศดีเนาะแดดไม่ร้อน
ครับ ข้ามฝั่งมาแล้ว ตอนนี้เราต้องไปทางไหนต่อฮะ
อ่า เนี่ยเดี๋ยวขวาข้างหน้า
อ่าเราบอกยังไม่หิว
เราก็ต้องลองท้องกันไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
ครับ หลังจากที่เรา นั่งรถไฟ ลงเรือ เดินมาอีกสิบนาทีนะฮะ
เดิน
เราถึงแล้วที่พักของเราคืนนี้สต็อกโฮล์ม
ถึงแล้วครับพี่เบน พี่เบนจองไว้กี่โมง
จองไว้ปกติแหละ
อ่าเนี่ยเขาบอกว่าเช็คอินบ่ายโมง สวัสดีครับ
อ่าจองไว้แล้วแต่เช็คอินได้กี่โมงครับที่นี่
อ๋อจะเช็คอินได้ประมาณบ่ายโมงอะครับผม
อ๋อบ่ายโมง
บ่ายโมง
แต่ใช่ผมมีกับห้องให้เก็บกระเป๋า
อ๋อมีห้องให้เก็บกระเป๋าก่อนสำหรับมาล่วงหน้าใช่ไหมครับแล้วก็เช็คอินนี่
อ๋อ มีแผนที่ด้วย
เหลือเวลาอีกสองชั่วโมง
ใช่แล้วก็นี่จะ นี่จะเป็นแผนที่ก็อยู่อยู่ตรงนี้
ครับ
สำหรับท่องเที่ยวในพระนครศรีอยุธยา
แล้วเรา เราอยู่ตรงเนี้ยครับบนแผนที่
แผนที่ปั่นจักรยานใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยครับบนแผนที่แล้วก็
ไง
งั้นก็เดี๋ยวเราไป
อ้ามเราไปปั่นจักรยานเล่นกันก่อนไหม
ได้ครับรอเวลาบ่ายโมง
ได้โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ไป
ไปครับ ฝากกระเป๋าเรียบร้อย
ต่อไปเราก็ หาจักรยาน
หาจักรยานแล้วก็ปั่น
หาอะไรกิน
ใช่
ไป
ขอใส่รองเท้าแป๊บนึง เริ่มหิวแล้วเหมือนกันครับ
จริงๆพี่หิวมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ลงเรือแล้ว
อ้าว
รีบไปหาจักรยานแล้วหาอะไรกินดีกว่าครับ
ครับ รอด้วย
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่
หิวแล้วครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ปราณีที่นี่นี่ที่พักของเราแนะนำมาว่า อร่อยมากรสเด็ดมากแล้วก็ กากเจียวเนี่ย อันดับหนึ่งเลย
โดยเฉพาะกากเจียว
เดี๋ยว ลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเหมือนที่ล่ำลือไหม
ครับ ถ่ายรูปแป๊บ
ตอนนี้ครับผมกับน้องอ้ำก็เช่าจักรยานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่ที่เราจะไปนั่นก็คือ
เรียบร้อยแล้วครับ แถวบึงพระรามครับ
ซึ่งบึงพระรามเนี่ยฮะจะอยู่เป็นจุดศูนย์กลางของ เกาะ
อุทยานประวัติศาสตร์
ใช่ซึ่งจะมีโบราณสถานเนี่ยล้อมรอบบึงพระรามเยอะแยะไปหมด
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า รอบๆบึงพระรามเนี่ยจะมีวัดสวยๆโบราณสถานดีๆสักกี่ที่กัน
ครับ ครับไปกันเลยครับ
ไปครับ
อ้าวมีทางให้ลงก็ไม่บอก อ้าวพี่เบนถ่ายรูปครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งเปลี่ยนแอคหน่อย หนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสามโอเค
นี่
ไป
นี่ถึงบึงพระรามแล้วอ้ำทางซ้ายมือ
อันนี้คือบึงพระรามใช่ไหมครับ
ใช่นี่คือบึงพระราม
สวยจัง
มากมาก
อุ้ยอะไรเหรอของ
เจเจต้องเฝ้าจักรยาน
อ้าว <laughs> ขอถ่ายรูป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้อ้ำถ่ายเยอะแล้ว พระอุโบสถ ตอนนี้ก็ถึงวัดหน้าพระเมรุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป
ครับ
ไหว้พระกันข้างในดีกว่าไปอ้ำเดี๋ยวเอาจักรยานจอดกัน
โอเคไปครับ
วัดหน้าพระเมรุนะคือ
โอ้ย
โอ้สถาปัตยกรรมแบบ
สวยมาก นี่คือพระประธานใช่ไหมครับ
ครับผมพระประธานครับสวยงาม
พระวิหารนะครับของวัดหน้าพระเมรุนะครับ ประประดิษฐานพระคันธารราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดีนะครับ สวยงามมาก
โมมันจะรีบไปรับน้อง
เป็นเนื้อศิลาสีเขียวแกะสลักนะครับ
เห็นบอกว่าอายุประมาณ พันห้าร้อย ปี
โอ้โห เก่าแก่มาก
อืมตามตามตำนานที่เขาเขียนไว้นะเขาบอกว่ามาจากประเทศลังกา
ครับ
คือวิหารวิหารน้อยนี่อยู่มาตั้งแต่
สมัยรัชกาลที่สามครับของกรุงรัตนโกสินทร์
สมัยรัชกาลที่สาม อ๋อแสดงว่าวิหารนี่สร้างหลังจากที่อ่านิมนต์พระมาประดิษฐานที่นี่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าดูจากตัวองค์ดูจากองค์พระท่านแล้วไม่น่าเข้าไปที่หลังได้
เข้าไปไม่ได้ ข้างในนั้นอยู่ระหว่างเลยหัวของ
ภาพ ภาพฝาผนังเนี่ยจะไม่ถูกกับน้ำอย่างแรงความชื้นเนี่ย
ครับ
พวกโบราณสถานอะไรพวกนี้
แล้วทีนี้มันจะเป็นเชื้อรากัด
เรามาเลือกขนมกันดีกว่า อันนี้คือข้าวหนมแป้งอบโบราณ น่าจะเป็น signature ของทางร้านนะครับ อุ้ยอันนี้หากินยากมากเลย ทองเอกเสน่ห์จันทร์ กล้วยเชื่อมโบราณฮะ น่ากิน เอาไปด้วย เฮ้ย อันนี้ก็น่ากิน คืออะไรอ่ะ เอาไปหมดนี่เลยแล้วกัน
วันนี้ขี่จักรยานไปดูวัดโบราณสถานได้หลายที่เลย
ครับ
แต่ว่าตอนเราเข้าไปแถวบึงพระรามเนี่ยพี่เห็นมีช้างอยู่
โอ้อยากขี่ช้างอ่ะ
อันนั้นน่ะเป็นไฮไลท์ของอยุธยา
ครับ
มาเที่ยวโบราณสถานก็ต้องนั่งขี่ช้าง
งั้นเราไปขี่ช้างกันต่อไหม
พี่ว่าคิวนี้เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเย็นนี้เรายังมีไฮไลท์ไปเดินดูตลาดกันอยู่
โอเค ได้ งั้นกินก่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยไปขี่ช้าง
นะจะได้มีแรงไปขี่ช้างนะ
ได้กินอร่อยดีฮะ อืม ขนมของบ้านข้าวหนมครับ อร่อย มาถึงแล้ว
นี่เมื่อกี้พี่แวะซื้อ
ครับ
อาหารช้างมาด้วยอ่า
อายสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินพี่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ พี่ยานะครับ
ครับผม
คนที่จะมาแนะนำสถานที่นี้ให้เราได้รู้กัน
อยู่กับพี่ยาแล้วนี่ชื่ออะไรครับ
ครับนี่พลายกิ่งแก้วครับ
ไปกิ่งแก้วครับ
พลายกิ่งแก้วอ๋อ
ครับผม
ช้างช้างเลี้ยงนี่เขาเรียกเป็นเชือกใช่ไหมครับพี่
ครับเรียกเป็นเชือกครับช้างเลี้ยงครับก็ช้างป่าเรียกเป็นตัวนะครับ
อ๋อ และ
ครับ
ที่นี่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็ช่วงวันหยุดนะครับ ก็จะมีการแสดงของน้องช้าง
ครับ
ครับผม
นะครับวันหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีการแสดงหลายรอบอยู่ครับ ก็
แล้วเห็นมีนั่งช้างด้วยใช่ไหม
ก็มีบริการนั่งช้างด้วยครับ
อ่ะโดนโดนโดน
นั่งช้าง <laughs> อุ้ยอุ้ยใจเย็นครับ กิ่งแก้วครับใจเย็นครับ แล้วนั่งช้างนี่มี ระยะทางยังไงบ้างครับ
อ่านั่งช้างก็จะมีระยะทางรอบสั้นแล้วก็รอบยาวนะครับ
อืม
แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะเลือกจะชอบนะครับ
ก็คือนั่งแล้วก็ไปชมโบราณสถานตรงนั้น
ครับไปชมโบราณสถาน
ครับ
รอบๆบริเวณนี้นะฮะ
อ๋อครับ
นี่คุยกับพี่ยาไม่เท่าไหร่นี่
จะหมดแล้วครับ
จะหมด
ครับ
ตะกร้าแล้วนะครับ
ใจเย็นนะครับ
<laughs> กินได้ตลอดครับ
แล้วที่นี่นี่มีช้างทั้งกี่เชือกนะครับ
ที่นี่ก็มีช้างประมาณร้อยแปดสิบเชือกครับ
ร้อยแปดสิบเชือก
โอ้
ครับผม
โอ้
แล้วก็
แล้วนี่คือเขาผลัดเปลี่ยนกันมา
อ่าใช่ครับผลัดเปลี่ยนกันมาทำงานนะครับ
อ๋อ
อืม
เหมือนมีเวรประจำวันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ ช้างมาอยู่ที่อื่นบ้าง
อ๋อครับ
ก็อยู่ที่นี่บ้างครับ
ครับ
อืมแล้ว
อยู่นี่ก็ประมาณร้อยเชือกครับ
อายุเยอะที่สุดนี่
อ๋อครับ
อายุเท่าไหร่อะครับ
อายุเยอะก็เก้าสิบครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบแต่แต่แต่ไม่ทำงานแล้วครับ
อ๋อไม่ทำงานแล้ว
ครับ
อายุช้างกับอายุคนนี่คือเท่าๆกันไหมครับ
ก็เท่าๆกันนะครับ
อืมแล้วนี่
แต่ช้างจะจะอายุยืนกว่านะ
ครับ
พลายกิ่งแก้วนี่อายุเขาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
กิ่งแก้วนี่ครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด
ครับ
ยังเด็กวัยรุ่นอยู่เลย
โอ้ยครึ่งเดียวของอ้ำเองนะเนี่ย
ถึงว่ากินเก่ง
เออ
ครับ
หมดแล้วครับหมดนี่หมดแล้ว
กิ่งแก้วนี่ก็เป็นช้างที่ไปถวายงานที่ล่าสุดมาก็เป็นเป็นช้างนำขบวน
อ๋อครับ
ถวายอะไร
อ๋อ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อครับ
อ๋อที่สนามหลวง
ที่
ดูกินเสร็จเมินหน้าหนีเลย
ครับผม
เออ
แก้วแก้วมาแก้วมา
นี่
มามา
แต่ลักษณะเขา เขาสวยมากครับ
ครับผม งายาว
งาใช่งายาวหู
ครับแก้วสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
ใหญ่ ไหนสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวยค้รับ
ครับโอ น้ำกระเด็น
ครับหน่อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆสวยๆครับ
เออ
ครับดีครับ
โอ้ และที่พะเนียดนี่เราเริ่มเริ่มมีกิจกรรม ขี่ช้างอย่างนี้มานานนานหรือยังครับ
ก็เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
เกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ
ยี่สิบครับ เดี๋ยว
ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว
ครับส่วนใหญ่ก็ญี่ปุ่นเข้ามาเยอะนะครับ
อ๋อชาวญี่ปุ่น
ครับผม
แสดงนี่ก็เป็นรุ่นลูก
ครับ
แล้วเรามีช้างเด็กบ้างไหมครับ
ก็มีครับมีครับ
คือเกิดจากพ่อแม่ที่นี่เลย
ใช่คือที่นี่เลยครับ
ก็ต้องฝึกไว้เป็นรุ่นต่อไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องขอบคุณพี่ยามากเลยครับเดี๋ยว
ครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมกับน้องอ้ำ
ขอไปนั่ง
ขอตัวไปนั่งช้างก่อน
ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ช้างมาแล้ว ต้องเหยียบตรงไหนครับ โอ้ย อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ชมโบราณสถาน ซึ่งในบริเวณนี้เนี่ยมีอยู่ มากมายเลย หลายที่เลย
ช้างเพื่อนแก้วนี่เขาอายุกี่ปีแล้วครับพี่ ยี่สิบปี
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีโห บึงพระรามอะครับ
ตอนตอนนี้เราก็มาอยู่
ที่บึง
หน้าวัดพระราม
ใช่แถวที่เราขี่จักรยานเมื่อวาน
บริเวณ ปั่นจักรยานมาเมื่อวาน ใช่ ภาพจากมุมสูงนี่ก็ให้ ความรู้สึกสวยไปอีกแบบ
ครับ ตอนนี้เรา นั่งช้างมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วครับ ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่
นี่คือ อนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง
อ๋ออนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทอง
นี่นะครับอนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองนะครับ
ครับ
ฮะ โอ้นี่วิวตรงนี้
นี่วิว วิวตรงนี้สวยมากเลยครับ โอ้ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับที่
ถ่ายอยู่ไหม
ใช่อยู่ครับ เป็นจุดชมวิวที่เราต้องมาแวะ
นี่นะได้ได้จากมุมสูงนี่
เป็นมุมด้านข้าง
เป็นไงบ้างครับอ้ำมาที่อยุธยาวันนี้
สนุกครับ ได้ขี่ช้างสมใจแล้ว
ใช่ไหมเมื่อวานเราก็ได้ขี่จักรยาน
ใช่
ล่องเรือนั่งรถไฟ แล้ววันนี้
<chuckles> ทุกอย่างเลย
พี่ก็พามาขี่ช้าง
ครับ
อยุธยานี่มี สถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายครับไม่ใช่หมดเพียงเท่านี้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และโบราณสถาน
ใช่ ของกินด้วย
ใช่ของกินอร่อยๆก็มีอีกหลายที่
ครับ แล้วก็สำหรับเที่ยววิถีไทยพระนครศรีอยุธยาในวันนี้นะครับ ก็ หมดลงแล้วนะครับ ติดตามได้ใหม่อาทิตย์หน้าครับ ฝาก Facebook Fanpage ด้วยนะครับ เที่ยววิถีไทยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พี่เบน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ดู สวัสดีครับสวัสดีครับ ดี <laughs> ดีครับ